พูดถึงว่าตรงนี้นะมีคนเยอะแต่เขาสะอาดมากเลยทีเดียว
ใช่
แล้วนี่เป็นมุมไฮไลท์เขาคุณโอ๋
นี่มีขยะรีไซเคิลกับขยะทั่วไปนะคะคุณ
เป็นเรื่องเป็นราว
นี่คุณติ๊กเขาจริงจังกับเรื่อง การทิ้งขยะขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆต้องพูดว่าจริงจังตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้วครับพี่ติ๊กคือจะปลูกฝังแต่แรกเลยครับในเรื่องแบบการทิ้งขยะหรือว่าการแยกขยะต่างๆอะไรเงี้ยครับพี่ติ๊กจะบอกเสมอว่าสมมติว่าถ้าเราดื่มน้ำเงี้ยครับแล้วก็ดื่มไม่หมดครับให้เอากลับบ้านทันทีครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดื่มหมดแล้วเงี้ยครับขวดต้องบิดให้เรียบร้อยด้วยครับเพื่อทำให้พื้นที่ area ในการที่เราทิ้งขยะจะได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้แม่บ้านเราแบบไม่ต้องแบบมาเก็บหลายรอบ
แล้วนี่คุณคิมเขาก็เป็นเจ้าระเบียบสุดๆในวงเลยไม่ใช่เหรอเพื่อนเลยเล่าวีรกรรมความเจ้าระเบียบเขาหน่อยสิ
เอาเลยว่าพี่คิมน่าจะสะอาดแบบปกติครับ แต่คนอื่นสกปรก
เฮ้ย
ดี
ดี
สะอาดปกติก็คือปกติ
ก็คือมาตรฐาน
ก็คือไม่ต้องมาเหยียบพรมกัน ใครเป็นคนออกกฎเนี้ยโอ้อยากรู้
นี่มีโรงเรียนพี่คิมที่พูดตอนแรกๆว่าไม่อยากให้เหยียบพรม
เพราะอะไร
มันซักลำบาก
ซักลำบากแล้วก็มันเก็บฝุ่นครับใช่แต่จริงๆนะใจจริงแรกเลยคือไม่อยากให้ใส่รองเท้าเข้ามาเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันยากเพราะว่าห้องเต้นเราอยู่ข้างในครับก็เป็นปัญหาว่ามันจะถอดเข้าถอดออก
มันต้องใส่รองเท้าในการซ้อมเต้นด้วย
โอ้ยงั้นสบายใจได้วันนี้เรามีตัวช่วยมา
ใช่
ช่วยให้เก็บกวาดได้อย่างดีขึ้น
อยู่นี่แล้วเรามีตัวช่วยเรื่องความสะอาดมาให้น้องๆวง PROXIE ด้วยนะหมดห่วงไปไหนก็มีถุงขยะไว้ใช้แน่นอนครับนี่เลยครับชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนนะครับเป็นแบบม้วนนะครับมีหลายกลิ่นนี่มีทั้งกลิ่นส้มกลิ่นมะลิหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
เขาใช้ง่ายมีหลายขนาดมากๆครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับผมปุ๊บเราเข้ามาพร้อมกับเชือกมัดปากถุงแบบนี้ด้วยแค่กระตุกก็รวบมัดได้เลยสะดวกสุดๆเลยครับ
ถูกต้องครับถุงขยะแชมเปี้ยนครับห้องไหนก็หอมด้วยถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้น้องๆ PROXIE ไว้ใช้เลยครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆที่สำคัญเนี่ยถุงแชมเปี้ยนมี6สีพวกเราก็มีสี6สี
ใช่ครับ
ใช่เรามีสีประจำตัวเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าแชมเปี้ยนครับเข้าได้นะ
เฮ้ยแล้วก็เอาหน้าแปะไปที่
นี่แปะไปที่ตรงนี้เลย
ขายของเก่งเว้ย
นี่เราเปิดถุงขยะแชมเปี้ยนมาตั้งนานเรายังไม่เคยพูดขนาดนี้
ไปดูเขาเต้นกันเถอะอยากดู
ไป
นี่เรามี main dance เขาเตรียมตัวอยู่แล้ว
main dance
main dance ครับ
นี่
main dance พาทัวร์ห้องเต้นหน่อยเป็นไงบ้าง
แนะนำหน่อยก่อนแนะนำหน่อย
นี่
และนี่นะครับคือห้องเต้นของพวกเราครับ
แน่นอนกระจกซ้อมเต้นแล้วก็บุผนังอย่างดีจะได้ไม่รบกวน
แอร์2ตัวนะครับแอร์2ตัวนะครับ
เต้นไม่ร้อนแน่นอน
เต้นหน่อยไหมล่ะโชว์เต้นกันหน่อยไหมล่ะ
เอาสิ
นี่เลยผมส่ง main dance
ส่ง main dance ไปก่อน
ไปครับ
อันนี้เราซ้อมกันอันนี้เพลง Dance Shorty ของพวกเราครับนี่ครับปกติเราก็จะ
หันหน้าเข้ากระจก
เดี๋ยวพวกพี่ทำตามอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
เขาวุบวับกันเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยเอวเอวเฮ้ย
บอกแล้วว่า main dance ของวงนี้เนี่ยมีอยู่แค่2คนเท่านั้นแหละ
สไตล์การเต้นของพวกคุณมันเหมือนมันต้องเอวหนักๆว่ะ
เอวหวานๆหน่อยใช่ไหม
เหรอ
โอ้โห
มันอยู่ที่เพลงครับแต่เพลงนี้เนี่ยมัน
เพลงนี้จะหวานหน่อยครับเพลงจะหวานหน่อย
แต่ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเต้นได้
ใช่ครับ
นี่อีนี่นี่เต้นได้
ผมว่าพี่ๆสามคนทำได้เหมือนกัน
ไม่ได้พี่เมื่อวานหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกำเริบจริงๆพูดเล่น
แต่พี่ป๋อต้องได้
ได้ผมได้
พี่ป๋อได้
เอาเท่าที่ได้ไปด้วยกัน
ได้ครับพี่โอ้ my lady she move her body she move her body ออกมาเลยไปกวักมือพี่
นี่
แล้วนี่ครับ
อ๋อเหมือนลุงอ่ะลุง แบบไม่ทันนะไม่ทัน
เหมือน
โอ้โหโอ้โหดูนี่ดูโอ้โหอันนี้ท่านี้ยากนะ
โอ้ก็คือตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมมืออย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขวาซ้ายหลังจากนั้นเราก็จะชี้พ้องโครงเอวครับโค้งเอวไว้ด้านขวา
พี่ดูเอวดิ
นี่ครับ
โอ้โห
เพลงมันได้ดิไง
มาควงเอวสักรอบไป
ไปสอนพี่ป๋อควงเอวหน่อย
นี่ครับผมขวาซ้ายแล้วก็ควงครับพี่
หมุนเลยพี่หมุนเลยครับมาผมช่วยพี่ไป
นี่ครับโค้ชชิม
ทำไมมันช้างั้นเหรอพี่
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่พี่หมุนเลยครับ
ไม่ได้ว่ะ
แต่ว่ามีทรงอยู่ครับพี่
องลีเขาก็เต้นเก่ง
ใช่ครับ
นี่
แต่
ตึงเลยฮะ
แต่ยังไงคุณ
แต่หลังไม่ดีเหมือนกันครับ
จริงเหรอ
อ้าวหลังไม่ได้สิ
เป็นอะไรเป็นหลังเป็นอะไร
จริงครับจริงครับเป็นหมอนกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท
นี่ไง
แต่คุณ twerk ยับเลยนะ
แต่ว่าตัดภาพมาช่วงสงกรานต์คือเอาขาพาดกำแพงฮะแล้วก็ twerk ครับ
เอานิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ
อุปกรณ์ไม่ต้องอุปกรณ์ไหม
คือเวลาเต้นเนี่ยมันเรียกว่าอะดรีนาลีนหลั่งครับ
ต้องใช้สองตัว
มันจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยปวดใช่ไหม
มันจะลืมตัว
เดี๋ยวจับไว้ให้
คือเวลาผมออกงานอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นเพลงเมื่อกี้
มา
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
และนี่คือคนที่บอกว่าปวดหลัง
นี่คือคน
แต่ท่านี้ก็ง่ายพี่ป๋อ
น้องมาทำหน้าที่ก็ต้องทำให้ได้
เฮ้ยแต่ว่า
พี่ป๋อพี่ไอ้ได้
อันนั้นมันไม่เรียกทำเหมือนหรอกพี่
อันนี้ twerk อันนี้กระดุย
แต่ความแตกต่างของวงนี้จริงๆเขาก็มีแบบหลากหลายสไตล์เนอะแล้วก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันมันมีปัญหาบ้างไหมเวลาอยู่ด้วยกัน
ว่าไม่เคยทะเลาะกัน
แต่เราไม่เคยทะเลาะกันแรงๆ
ไม่เคยทะเลาะแบบขึ้นปากขึ้นเสียงกันครับอาจจะมีแค่อย่างมากก็คือแบบทะเลาะกันเรื่องแบบ blocking เวลาแบบไปตามงานคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเราจะทะเลาะกันในเรื่องที่มันเรื่องงานเรื่องที่แชร์ร่วมกันคือเรื่องงานใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้ว่าทะเลาะด้วยป่ะแค่แบบ
แบบ เขาเรียกอะไรเราก็อยากให้ผลงานออกมา
พูดตรงๆใช่ไหมเราจะพูดตรงๆป่ะ
ใช่ครับ
แต่เรื่องแบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวก็จะไม่ได้มายุ่งกันมากขนาดนั้นก็จะเข้าใจในชีวิตส่วนตัวแล้วก็แบบว่ามุม private ของแต่ละคนครับ
ไม่จริงครับ
ครับผม
เพราะว่าสายสื่อผมกระซิบมาว่าพวกคุณเนี่ยไม่ยอมเสียสิทธิ์อะไรเลย เวลาคุณอยากจะได้อะไรกันสักอย่าง คุณต้องแข่งขันจนได้สิ่งนั้น อย่างเช่นสิทธิ์อะไรอะไรที่เกี่ยวกับการสุ่มอะไรอะไรอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
เราเกี่ยงกันแต่งหน้า
ต้องบอกว่าวงเราเป็นวงที่ชอบใช้ดวงเป็นตัวชี้นำครับ
คืออะไร
คือปกติแล้วเวลาที่เราต้องออกงานอีเวนต์ต่างๆใช่ไหมครับด้วยความที่เรามี 6 คนครับฉะนั้นเราจะมีการแบ่งกันเช่นแบบคู่แรกแต่งเวลานี้เวลาแรกคู่ 2 ตามมาครึ่งชั่วโมงหลังคู่ 3 ก็จะได้อยู่หลังสุด ซึ่งเวลาที่เรามีงานเช้ามากครับใน 6 คนนี้จะไม่ค่อยมีคนที่อยากจะแบบอยากเป็นคนแรก
อุ้ยดาราก็เป็นดาราก็เป็นเนาะไม่อยากแต่งก่อนอ่ะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าผมก็เลยมีไอเดียเสนอน้องว่าฉะนั้นเราให้ดวงเป็นตัวตัดสินแล้วกันครับก็คือเราจะแบบใช้แอปพลิเคชันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่ชื่อ 6 คนลงไปครับเราก็กดหมุนเลย เช่นแบบวันนี้คู่แรกที่ต้องมาแต่งหน้าได้แก่มันก็จะหมุนหมุนหมุนเลยฮะแต่ผมว่าหลังๆไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หมุนแล้วผมชอบโดนตลอดเลยครับตั้งแต่ผมหมุนมาคนแรกผมจะโดนแบบคู่แรกเยอะมากแบบ 80% จะเป็นผมเสมอคู่หลังๆไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกกฎหนึ่งที่เราใช้ก็คือ ในกรณีที่สมมติว่างานวันนี้เราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าหนึ่งในคน member ของเรามีคนมาสายครับเราจะจับคนที่มาสายครับโยนเข้าไปอีกงานต่อไปว่าเป็นคู่แรกทันทีเลยครับ
อ๋อ เริ่มจะยมแล้วเหมือนกันนะ พอเต้นเป็น twerk ท่าคุณเนี่ย ผมเริ่มยมแล้ว
เติมน้ำตาล
ไปเติมน้ำตาลหน่อยไหม
ไป
มีทีเด็ดใช่ไหม
มีของเด็ดอยู่ข้างนอกรออยู่ครับ
ตีท้ายครัว